มาอัมพวาแม่กลองรอบนี้ tripgether ได้รวบรวมร้านอาหารเด็ดๆมาฝากทุกคนด้วย แจกพิกัด 11 ร้านอาหารคาเฟ่อัมพวาแม่กลอง สมุทรสงคราม ร้านเด็ดริมน้ำ อิ่มอร่อยมีมาให้เลือกกันหลายสไตล์ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก แถมรสชาติแต่ละร้านคือเด็ดๆทั้งนั้น ถ้าอยากรู้ว่ามีร้านไหนบ้างตามไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ร้านข้าวใหม่ปลามัน ร้านอาหารริมน้ำที่มีเอกลักษณ์จากการตกแต่งและด้านอาหาร จนได้รับรางวัลการันตี ทั้งรางวัลไทยซีเล็กระดับ Unique รางวัลดีมากที่เกี่ยวกับการออกแบบ และยังได้รับคัดเลือกให้เป็น Green Restaurant อีกด้วย เพราะฉะนั้นการันตีคุณภาพอาหารได้เลยว่าต้องสดใหม่แถมส่งตรงจากชุมชน เรียกว่านอกจากจะได้กินอาหารทะเลสดๆแล้วยังได้กระจายรายได้สู่ชุมชนอีกด้วย ดำเนินพวา ร้านอาหารริมน้ำที่อยู่ในบริเวณของที่พักสไตล์ eco อย่างดำเนินพวารีสอร์ทบ้านต้นไม้ ตัวร้านอาหารมีทั้งโซน indoor และ outdoor และเขาก็ยังมีดนตรีสดที่เริ่มตั้งแต่ 6 โมงจนถึง 3 ทุ่มของทุกวัน นอกจากบรรยากาศจะดีแล้วอาหารที่นี่ก็เด็ดไม่แพ้กัน เมนูอาหารส่วนใหญ่จะเป็นอาหารไทยโบราณ คัดสรรวัตถุดิบชั้นดี และผักส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากสวนที่ทางร้านปลูกเอง เรียกว่าออร์แกนิกกันสุดๆ The Pomelo Amphawa หรือร้านครัวส้มโอหวาน ที่มีทั้งโซนคาเฟ่และโซนร้านอาหาร การตกแต่งจะเน้นให้ดูธรรมชาติมีเอกลักษณ์ จนโซนคาเฟ่ของที่ร้านเนี่ยได้รับรางวัลเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมอีกด้วย ในส่วนของอาหารก็จะเน้นเป็นอาหารไทยที่แต่ละจานคือให้เยอะจัดเต็มแถมรสชาติอร่อยมาก ร้านอาหารเรือนวาลี ร้านอาหารริมน้ำบรรยากาศชิลๆที่ตัวร้านจะเป็นแบบเปิดโล่งให้รับลมกันได้แบบเต็มๆ วัตถุดิบคือสดใหม่มีให้เลือกสรรกันที่บ่อหน้าร้านเลย อาหารส่วนใหญ่จะเน้นใช้วัตถุดิบที่อยู่ในพื้นที่อย่างเนื้อปูคือเนื้อแน่นสดฉ่ำสุดๆ และรสชาติอาหารก็เด็ดไม่แพ้กัน อร่อยจนต้องกลับมาซ้ำแน่นอน The Canal by asita ร้านอาหารริมน้ำที่มาพร้อมความเงียบสงบเป็นส่วนตัวตอบโจทย์คนอยากนั่งชิลๆ ตัวร้านเป็นแบบ Open Space ที่มีทั้ง indoor และ outdoor เน้นเสิร์ฟอาหารสดๆ จากประมงของทางร้านเอง และก็ยังมีเมนูประจำถิ่นเด็ดๆ กว่า 200 เมนู รังสรรค์โดยเชฟมากประสบการณ์จากโรงแรม 5 ดาว เรียกว่าบรรยากาศก็ดี ยิ่งช่วงกลางคืนให้ feel โรแมนติกสุดๆ อาหารก็อร่อยแถมร้านเขาเปิดให้บริการถึง 4 ทุ่มเลย รัญจวนอัมพวา ร้านอาหารวิวแม่น้ำบรรยากาศ homey homey ที่ตั้งอยู่ใกล้กับตลาดน้ำอัมพวา ตัวร้านมีทั้งโซน indoor และ outdoor มาพร้อมคอนเซปต์น่ารักน่ารักอย่างชื่อร้านที่มาจากชื่อของคุณย่า รวมถึงสูตรอาหารที่ยังคงความดั้งเดิมและเป็นเอกลักษณ์จากฝีมือของคุณย่า ที่นี่จะเน้นเป็นอาหารไทยพื้นบ้านที่ยกระดับด้วยวัตถุดิบคุณภาพ บางเมนูวัตถุดิบก็จะเปลี่ยนไปตามช่วงฤดูกาลนั้นๆอีกด้วย เจ้าสำราญร้านอาหารริมน้ำตั้งอยู่กลางความร่มรื่นที่บรรยากาศดูสนุกสนานตามชื่อของร้านที่ผู้คนชอบมานั่งกินดื่ม พบปะสังสรรค์กันบวกกับบรรยากาศร้านชิลๆลมพัดเย็นๆทำให้ลูกค้าเข้ามาอย่างไม่ขาดสายสำหรับเมนูอาหารที่นี่จะเน้นเป็นอาหารทะเลรสชาติจัดจ้านเพื่อกินคู่กับเครื่องดื่มต่างๆ นอกจากนี้เนี่ยช่วงเย็นยังมีดนตรีสดให้ฟังกันชิลๆอีกด้วย ครัวครูหมู ร้านอาหารริมน้ำแม่กลองที่เปิดมามากกว่า 20 ปี ตัวร้านจะเป็นแบบ open air ที่มีทั้งโซนด้านในและโซนริมน้ำที่มองเห็นวิวของสะพานพระพุทธเลิศหล้าได้อีกด้วย บรรยากาศในร้านก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นมากๆ ในส่วนของอาหารก็เด็ดไม่แพ้บรรยากาศ เน้นเป็นอาหารทะเลสดๆ ที่เสิร์ฟมาแบบแน่นๆจานแถมรสชาติอร่อยแซ่บมาก Birdcage by asita คาเฟ่ริมน้ำที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของโรงแรมอสิตาอีโครีสอร์ทบรรยากาศร่มรื่นตัวร้านเนี่ยมีทั้งโซน indoor ที่มีกระจกใสรอบด้าน และโซน outdoor บนดาดฟ้า แถมช่วงเย็นยังสามารถมองเห็นวิวของพระอาทิตย์ตกได้อีกด้วยสำหรับเมนูอาหารก็จะมีทั้งของคาวที่เป็นอาหารไทย และของหวานที่มีทั้งเค้กเบเกอรี่รวมถึงเครื่องดื่มที่มีให้เลือกกันอีกหลากหลายเมนู Kafe Bohne คาเฟ่บรรยากาศดีริมน้ำแม่กลอง เป็นคาเฟ่ที่ให้ความรู้สึก homey homey ที่สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำได้แบบ 180 องศา โซนที่นั่งก็จะมีทั้งโซน indoor โซนริมน้ำ และโซนในสวน บอกเลยว่าชิลทุกโซน ส่วนเมนูเนี่ยก็จะมีทั้งขนมหวานเบเกอรี่ homemade และกาแฟที่ทางร้านคั่วเอง กลิ่นหอมรสชาติอร่อย เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่นั่งได้เพลินๆทั้งวันเลย และร้านสุดท้าย นส.อัมพวา เป็นคาเฟ่ไอศครีมที่ตั้งอยู่ในตลาดน้ำอัมพวา โดดเด่นด้วยการตกแต่งสีสันสดใสที่เน้นสีชมพูน่ารักน่ารัก รวมๆแล้วบรรยากาศคือน่ารักจนต้องแวะ ส่วนเมนูของทางร้านก็จะเป็นเมนูของหวานที่มีทั้งบิงซู ไอศครีม และเครื่องดื่มต่างๆ เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ในอัมพวาที่น่านั่งสุดๆ จบไปแล้วกับพิกัด 11 ร้านอาหารคาเฟ่อัมพวาแม่กลองสมุทรสงครามริมน้ำที่เราคัดมาแนะนำทุกคน แต่ละร้านก็คือมีเอกลักษณ์แถมรสชาติอาหารอร่อย ใครถูกใจร้านไหนเก็บลง list แล้ววันหยุดนี้ไปเช็คอินกันได้เลย และครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Tripgether ด้วยนะคะ